สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน นะ วันนี้มาทำกับข้าวนะครับพี่ๆทุกท่าน แกงหน่อไม้ส้มใส่กระดูกหมูครับ แซ่บครับ ส้มตำแล้วก็ต้มหน่อไม้ครับวันนี้ มาดูครับ นี่ครับทำเสร็จแล้ว <laughs> ใกล้จะเสร็จแล้วครับเนี่ย ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ แซ่บๆครับ หน่อไม้ส้มต้องล้างน้ำหลายน้ำนะครับไม่งั้นเปรี้ยวครับ หน่อไม้ส้มทำเองครับนี่ แซ่บๆเลยครับนี่ ผมล้าง3น้ำครับนี่ วันนี้จะมาทำ ส้มตำด้วยครับวันนี้ แซ่บๆครับนี่ เดี๋ยวซิมก่อนครับนี่ เดี๋ยวซิมก่อน ซิมตอนนะครับผมซิมนะ คือผู้ใดเด้ ไม่ครับแซ่บๆครับมาได้มาได้ครับโอ้อยากรับลาเลย แซ่บอยู่เลยครับมาได้มาได้ครับ ไก่สุกแล้วเดี๋ยวสิไป ซับมะละกอ กินกับต้มหน่อไม้ครับแกงกระดูกหมูใส่หน่อไม้ส้ม ฮ้อน มันออกเปรี้ยวๆสักหน่อยครับ จะแซ่บครับแซ่บเดี๋ยวเอาน้ำปลามาใส่อีก ใส่สักหน่อยครับ เพื่อความนัว แกงกระดูกหมูซี่โครงหมูครับ ใส่หน่อไม้ส้ม แซ่บเลยครับมัน ปิดฝาหม้อสักหน่อยครับ เพื่อจะ ทำให้กระดูกหมู อ่อนหน่อยครับ เมื่อคืนนี้นอน อยู่สวนยางครับเพิ่งกลับมาวันนี้ครับได้ กลับมาทางนู้นครับทางบ้านแม่ บ้านเกิดแม่ครับบ้านเกียงนางนู่นครับ กลับมาทางตรงไม่ได้ <laughs> เขาก็ยังสร้างสะพานยังไม่เสร็จครับ ทางเบี่ยงก็มันลื่น เมื่อคืนนี้นอนอยู่ขนำครับสวนยางครับกรีดยาง ก็เลยกรีดยางเลยเมื่อคืนนี้ฝนไม่ตกกลางคืนครับกลางวันตก 2-3 ครั้งครับ ผมจะใส่น้ำไม่เยอะนะครับ ผมมากินตอนครับผมมักสดน้ำ <laughs> เดี๋ยวอบกระดูกหมูไว้ก่อน ต่อไปเราใส่หอมครับ ผักชีหอม หอมบัวครับ โรยลงไปเลย แซ่บนี่ครับ น้ำนิดเดียวผมใส่ เหมือนแกงคั่วหน่อไม้ส้มเลยครับ แกงคั่วหน่อไม้ส้มใส่กระดูกหมูซี่โครงหมูครับ ต้องล้างเยอะๆนะครับหน่อไม้ส้มทำเองครับ แซ่บๆ มีส้มตำแล้วก็ ต้มหน่อไม้ครับต้มหน่อไม้ อันนี้เพิ่งหาวันนี้ครับ นี่ครับ หาวันนี้ <laughs> ครัวของผม นี่ ไม่รู้ว่าจะจืดไหมครับ หน่อไม้หาตอนค่ำนี้ครับต้มแล้ว ลองชิมดู หน่อขาวๆนี่ก่อน ห่อน ห่อนครับ ต้มใหม่ๆ ห่อน ขาวๆครับ ทานกับส้มตำนะครับ แซ่บๆหาอยู่ในสวนเลยครับ หน่อไม้ไร่ครับ อยู่ในบ้านสวนเนี่ย หน่อขาวมันจืดแล้ว ไม่ขม ได้อยู่ หอม <laughs> ชีวิตบ้านๆครับ ผมจะทำครัวข้างบนอยู่ครับ ทำหลังคาก่อนทำครัวข้างบน แซ่บครับ ร้อยจังหู้เลยครับ เดี๋ยวสักหน่อยก็ไปยำมะละกอนะครับ ใช้เตาฟืนครับเพราะแก๊สหมด อันนี้มันแกงคั่วครับ ไม่ได้ใส่น้ำเยอะ ได้อยู่ได้อยู่ครับ ไปปิดฝาหม้อไว้ก่อน เดี๋ยวจะไปสับมะละกอก่อน มา อันนี้มาสับมะละกอก่อน ตำส้มตำด้วยครับกับต้มหน่อไม้ แล้วก็แกง กระดูกหมูใส่หน่อไม้ส้มนะครับ คั่วกระดูกหมูใส่หน่อไม้ส้ม แซ่บๆครับมาเด้อมาเด้อครับโอ้ยแม่งกันหลายครับค่ำแล้ว วันนี้จะทำไลฟ์สดนะครับ ไปติดตามได้ที่ไลฟ์สดนะครับ อนามัยชาแนลนะครับ แม่งก็หลายครับหลายคักหลายเนี่ย ตกมาใส่ ทำอาหารค่ำตลอดนะครับผม เดี๋ยวจะแกะเมล็ดกระถินด้วยครับ เก็บมาแล้วครับกระถินริมรั้ววันนี้ <laughs> ตำใส่เม็ดกระถินแก่ครับ กับต้มหน่อไม้โอ้แซ่บสุดยอดครับวันนี้มาเด้อครับ ร้อยจังหู้เลยนะครับ แซ่บแท้ๆครับแซ่บแต๊ะๆ <laughs> ล้ำเหลือล้ำขนาด <laughs> คนเดียวอีกเหมือนเคยครับเมื่อคืนนี้นอนอยู่สวนยางครับเมื่อคืนนี้ แม่งน้อยๆนี่ครับแมงกะบี้หลายหลายครับ ตามสักหน่อยครับ เห็ดเจียวเขาเอิ้นว่าเห็ดเจียวอัน มะละกอครับ ปะปายาป๊อกป๊อก เอาสักหน่อยครับ ไม่ทันใจมันนี่นะครับ ไม่ต้องใส่สองคม ตอนโคโลเคเลครับ มันแซ่บเลยเนาะ เอาแซ่บๆ เลยครับมื้อนี้ เอาสักหน่อย เดี๋ยวเราสิแกะหมากกระถินใส่ครับ พี่ทุกท่าน มาแกะเม็ดกระถินใส่ครับ แมงก็เยอะครับ <laughs> แกะเม็ดกระถินใส่ส้มตำแซ่บๆ เลยครับ มาเด้อๆ ครับ นี่ซื้อมาหลายแมงครับ ใส่สักหน่อยครับ เม็ดกระถินแก่ครับ ริมรั้ว แซ่บเลยครับ เมื่อกี้นี้หม้อเติมน้ำไปแล้วครับ หม้อแกงคั่วกระดูกซี่โครงหมูใส่หน่อไม้ส้ม เขาเรียกว่าแกงคั่วนะ แซ่บเลยครับ มาเด้อ มาเด้อครับ แมงก็หลายหลายครับ ตกใส่ เดี๋ยวไปเจอกันที่ไลฟ์สดนะครับ พี่ๆ ทุกท่าน ตอนนี้แมลงเยอะ <laughs> คลิปนี้ทำไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปทานด้วยกันที่ไลฟ์สด 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณครับ วันนี้เด้อครับ เจอกันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผ้ามาครับ วันที่ 25 เนาะ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ขายผ้าที่ร้านขายผ้า ถ้าไม่ผิดพลาดประการใดเนาะ ไฟไม่ดับ ฝนไม่แรงนะครับ ว่าพายุเข้าเนาะ ไปแล้วครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ สบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย